อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับแนมสนานตัวเทคซ่อม เครื่องอบผ้านะครับ ของ Electrolux เป็น INVERTER นะครับมีปัญหา เปิดทำงานแต่ว่า มอเตอร์ไม่หมุนนะไม่แน่ใจ การช่างบอกว่าร้อนนะครับ เปิดติดนะครับ แต่ว่าถัง ว่าถังไม่หมุนนะครับ เสียงปั๊มทำงานนะครับ เสียงเหมือนพัดลมทำงาน ถังไม่หมุน โอเคแค่ดูก่อน รุ่นก็นี่นะ อี ดี เอช สามสี่เก้าเจ็ด อาร์ ดี วี นะเอ้ย อาร์ ดี ดับเบิลยู โอเคแกะมาแล้วนะครับ สายพาน โอ้ มันหลุดหรือเปล่า หลุดหรือขาดนะครับ ไม่ขาดนี่ครับสายพาน
อะไรนะครับ
สายพานไม่ขาดนะ
อะไรนะจ๊ะ
สายพานไม่ขาดครับ
บอกแล้วคราวที่แล้วเขามาเขาก็มาดูดูดูให้แล้วก็ไอ้นี่
ตั้งอะไรผิดหรือเปล่าเบอร์อะไรเนี่ย
อืม
เจ็ด พี เอช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับเบอร์ ไม่ขาด
หลุดออกมาให้ไหมพี่
ไม่ขาดแต่มันสึก
เปลี่ยนไหมล่ะ
มันจะมีขายไหมในแถวนี้
อืม
มันเป็น INVERTER นะ มันน่าจะคนละเบอร์กับธรรมดานะ
ต้องกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะพี่ หรือว่าแค่ซ่อมดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวลองดูข้างล่างก่อนว่ามันหลุดเพราะอะไร โอเค ก็ใช้หกแฉกนะครับ ขัน ด้านข้างก็ยกฝาขึ้น ด้านข้าง อ๋อรุ่นนี้มีคอมเพรสเซอร์ โอเคตัวนี้ใช้เป็น heat pump นะ ฝุ่นเยอะเหมือนกัน มันน่าจะร้อนจัดนะน่าจะเกี่ยวกับระบายความร้อนไม่ค่อยนั่น โอ้ร้อนจัดร้อนจัด นี่ปาล์มนะคอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะ ประคอง โอเค ตอนนี้ต้องปลดสปริงก่อนนะครับ มอเตอร์ก็เบอร์นี้
ได้พี่
เจอพัดลม จะลองเปิดดูอีกทีกัน ดูมอเตอร์หมุนไหม โอเคหมุนนะครับหมุน หมุนอีกปั๊ม อินเวอร์เตอร์ กดหยุด เบรกเกอร์เลยแล้วกัน โอเค ใส่สายพานก็ปลดส ปลดสปริงกันนะครับ ยกขึ้นตัวนี้ มันร้อนจัดมากเลยตัวนี้ ตัวนี้เหมือนคลิปล็อกมันไม่อยู่นะ กดนี่แล้วก็ล็อก อ๋อคลิปล็อกมันไม่อยู่ คลิปล็อกหายไปนะ ใส่ก็ใส่ท่านี้นะฮะกดนี่ ทีนี้ต้องหาคลิปล็อกมาล็อกนะครับ ตัวนี้ก็วาง เข้าด้านในหน่อยก็ได้ ก็ดึงเกาะเกี่ยวสปริงตัวนี้นะฮะ โอเค ไปท่านี้นะ เกาะ สปริงมอเตอร์นะครับ อ๋อติดเบรกเกอร์อยู่ อะไรก็ได้สักโปรแกรมหนึ่ง โอเค ก็หมุนไม่เร็วนะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เป็น heat pump ไม่ไม่มีฮีเตอร์นะครับ น่าจะกินประหยัดไฟลงนะเดี๋ยวดูกระแสนะ ดูว่ากินกี่แอมป์นะ ครับกระแสนะ ศูนย์จุด ห้าเก้า ต่อสายเท่าไหร่สายอยู่ตรงโน้นนะ อ๋อ heat pump ยังไม่ทำเลย เป็นสะดุดนะ นี่ตัวนี้ถ้า ใส่ใหม่นี่มันต้องมันต้องถอดเยอะนะ ถอดฝาหลังถอดนี่นะครับ ดีกว่าเดิม เรียบร้อยหมุน แดดส่องหน่อย รอขาดแล้วค่อยเปลี่ยนใส่ผ้านะ อืมก็ระวังใส่ผ้าครับโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับยังไงช่วยตาม subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ